อ่ามาดูหน้า สี่สิบสอง นะคะ หน้า สี่สิบสอง จะเป็นการแก้สมการเหมือนเดิม แต่สมการของนักเรียนตอนนี้จะอยู่ในรูปเลขยกกำลังบ้างนะ วิธีการในการแก้สมการที่อยู่ในรูปเลขยกกำลังสามารถทำได้โดย ปรับฐานเลขยกกำลังให้เท่ากันนะคะ หรือปรับเลขชี้กำลังให้เท่ากัน โดยใช้สมบัติของเลขยกกำลังเข้ามาช่วยนะคะ หลักการนี้เอาไปใช้ก็คือนักเรียน นักเรียนจะได้ว่าถ้าทำฐานของเลขยกกำลังเท่ากันทั้งสองข้างแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถจะจับเลขชี้กำลังให้เท่ากันได้เลย นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างกรณีนี้ a กำลัง x เราจัดได้ว่ามันเท่ากับ a กำลัง y เมื่อฐานเท่ากันแล้วนะคะ เลขชี้กำลังก็คือ x จะเท่ากับ y โดยอัตโนมัติ นะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ มาดูตัวอย่างที่ สี่สิบ สี่ อันนี้เขาบอกให้หาค่า x เห็นไหม หาค่า x x เป็นตัวแปร x เป็นตัวแปรเท่ากับสี่ มีเครื่องหมายเท่ากับเมื่อไหร่ก็คือสมการ นะคะ แต่สมการตรงนี้มันดันติดตัวแปร x เราก็ต้องหาค่าตัวแปร วิธีการก็คือหลักการนักเรียนต้องทำฐานให้ทำไมกันคะ เท่ากันแล้วเลขชี้กำลังจะเท่ากัน เพราะฉะนั้นสี่นักเรียนทำในฐานสองได้เป็นสองกำลังสอง เพราะฉะนั้นถ้าฐานเท่านักเรียนจับเลขชี้กำลังเท่ากัน ตอบ x เท่ากับสองได้เลย เห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้น x เป็นเลขอะไรไม่ได้นอกจากเลขสองนะคะ เพราะสองกำลังสองก็เท่ากับสองกำลังสอง ต่อไปไปดูข้อที่สอง แปด นักเรียนทำเป็นฐานสองได้นะคะ แต่หนึ่งส่วนแปด นักเรียนก็ได้เป็นสองกำลังหนึ่งส่วนลบสองกำลังลบสาม ใช่ไหมฐานเท่าแล้ว เลขชี้กำลังก็ต้องเท่า ก็ได้เป็น x เท่ากับลบสามนะคะ ต่อไปข้อที่สาม อ่า มาดูตรงนี้ สองกำลัง x เท่ากับหนึ่ง หนึ่งทำเป็นฐานสองได้ไหมได้ นะคะ ก็ได้เป็นสองกำลังอะไรนั่นเอง ศูนย์ เพราะจำนวนจริงใดๆยกกำลังศูนย์ได้อะไรคะ หนึ่ง ยกเว้น ยกเว้น ยกเว้นอะไร ยกเว้นศูนย์กำลังศูนย์นะคะ จะไม่นิยาม โอเคนะ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ x เท่ากับเท่าไหร่ได้เลยคะ x เท่ากับศูนย์ ต่อไปข้อที่สี่ ลบสี่ เออ สองกำลัง x เท่ากับลบสี่ เป็นไปได้ไหม สองยกกำลังอะไรเราได้ลบสี่ เออ หรือไม่อย่างนั้นนักเรียนก็ถ้าทำลบสี่เป็นฐานสอง มันทำได้ไหม เออ ลบสี่ เอ๊ะ ทำเป็นฐานสอง แต่สองยกกำลังอะไรวะ ได้ลบสี่ มันไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้สมการไม่มีคำตอบ หรือ x ไม่มีคำตอบนั่นเอง โอเคนะ ต่อไปข้อที่ห้า แปดสิบเอ็ด แต่เป็นหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ด ก็ทำได้ ฐานสาม แต่จะเป็นสามยกกำลังลบสี่นะคะ ข้อนี้ตอบ x กำลังลบสี่ ข้อหก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือห้ากำลังสาม ข้อนี้ตอบ x เท่ากับสาม ลบสี่ เจ็ด ยกกำลังอะไรได้เท่ากับลบสี่สิบเก้า ไม่มีคำตอบนะคะ ต่อไป สองกำลัง x เท่ากับสองกำลังห้า เออ อะไรอะ สองกำลัง x เท่ากับสอง เท่ากับห้ากำลัง x โทษที สองกำลัง x เท่ากับห้ากำลัง x เพราะฉะนั้นเป็นไปได้กรณีเดียวคือ x ต้องเท่ากับเลขศูนย์นะคะ เพราะสองกำลังศูนย์เท่ากับห้ากำลังศูนย์ หนึ่งเท่ากับหนึ่ง โอเคไหม อันนี้หน้าที่สี่สิบ สองนะคะ